อันนี้เป็นเตาอบอเนกประสงค์นะคะ คิดค้นโดยช่างขุนเดช เป็นเตาที่ ให้ความร้อนที่สูงนะคะ เพราะว่าปุด้วยฉนวนกันความร้อน อย่างหนาเลยนะคะ แล้วก็ใช้เหล็ก 3 มิลประกบทั้งด้านในและด้านนอก ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในตัวเตานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในเตาอบนะคะ ก็จะมี ชั้นวาง สิ่งของที่จะอบ ซึ่งค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะคะ มีทั้งหมดประมาณ 5 ชั้นด้วยกัน อันนี้ สามารถอบผลิตผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง พริกหรือว่าถั่วงาต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อุณหภูมิที่ใช้ก็แล้วแต่ประเภทของ ผลิตผลทางการเกษตรนะคะ ว่าเราต้องการ อบอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเป็นเกวัดความร้อน ตัวนี้นะคะให้ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 340 องศาเซลเซียสนะคะ สำหรับเชื้อเพลิงที่จะใช้ ในการอบหรือว่าใช้ในเตาอบตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น เศษฟืนไม้ถ่านได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องเชื้อเพลิงที่สามารถที่จะถอดประกอบได้ยกได้นะคะ ค่อนข้างจะหนัก ในการเคลื่อนย้ายก็สามารถที่จะยกออกแล้วก็นำไปประกอบเองได้ ด้านในหรือว่าตรงนี้ก็จะมี ตะแกรงนะคะสำหรับ เขี่ยขี้เถ้าออก มี ที่จับค่อนข้างจะสวยงามนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปิดเปิดได้ แข็งแรงมากนะคะตัวนี้ แล้วก็ด้านในนะคะที่ จะให้ความร้อนก็จะบุด้วยซีเมนต์ทนไฟ ซึ่งจะเก็บความร้อนได้ดีมากๆ สามารถที่จะใช้ฟืนหรือว่าถ่านใส่เข้าไปด้านในก็ได้นะคะ สามารถที่จะ ใส่เชื้อเพลิงได้2ทาง ด้านในจะเป็น ตัวที่ให้ความร้อนแก่สิ่งที่เราจะอบนะคะ ค่อนข้างจะกว้างมากๆเลย ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้นะคะ ดูการเผาหรือว่าการอบด้านในได้ ทำตัวล็อกอย่างดีเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตะแกรง ซึ่งตะแกรงตัวนี้ค่อนข้างจะกว้างมากนะคะ ซึ่งจะใช้ในเรื่องของการวางวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับการอบหรือว่าวาง ฟืนถ่านนะคะ ที่จะนำมาเป็นเชื้อเพลิงได้ สำหรับล้อที่ใช้นะคะ ก็จะค่อนข้างจะแข็งแรงทั้ง4ล้อ เข็นไปมาได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะหนักนิดนึง เพราะว่าเราใช้วัสดุอย่างหนาทั้งหมดเลย เพื่อที่จะทนทานแล้วก็อายุการใช้งาน ก็จะยืนยาวหรือว่ายาวนานนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บความร้อนได้ดี ให้ท่านผู้ชมได้เจอกับช่างขุนเดชซึ่งเป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมตัวนี้ได้มีโอกาส พูดถึงเตาอบอเนกประสงค์ตัวนี้นิดนึงนะคะ
ครับ ตัวนี้นะครับผมต้องการให้ทาง เกษตรกรนะครับ ลดต้นทุนนะครับในการใช้พวก ความร้อนนะครับ นั่นก็คือเป็นพวก เราอาจจะไม่ใช้แก๊สนะครับหรือจะใช้แก๊สก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราหลีกเลี่ยงการใช้แก๊สนะเพราะว่าราคามันค่อนข้างจะแพงค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย คิดค้นให้กับใช้กับไอ้พวก เศษไม้นะครับ เศษฟืนอะไรต่างๆนะครับ ที่จะมาใช้ ให้เกิดความร้อนนะครับ ให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ประโยชน์ มากๆนะครับ คือต้องการให้เราประหยัดต้นทุนนะฮะคอสในการค่าใช้จ่ายในการใช้ หรือบางคนบางท่านอาจจะ มัน ไม่ทันใจหรือมันอาจจะมันกลัวมันเลอะมันอะไรก็สามารถที่จะใช้เป็นพวกแก๊สพวกอะไรก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็ทำเนี่ยทำเพื่อไอ้ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ เพื่อประหยัดนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ครับนำไปใช้กันนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ หรือสนใจที่จะ รับทราบเกี่ยวกับรายละเอียด หรือว่าต้องการทำเองหรืออะไรเงี้ยก็โทรมาได้นะครับ ด้วยความยินดีครับผม